การงานมีการขยายตัวพัฒนาอย่างต่อเนื่องอันนี้เน้นเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือท่านที่ทำงานคนเดียวแต่ท่านที่ทำงานประจำอาจต้องระมัดระวังในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะความน่ารำคาญของคนเฮ้ดูดวงอยู่ใช่ไหมอย่าดูต่อใช่ไหมกด subscribe ดิกดเลยนะดวงเด็ดเด็ดดวงดวงเด็ดเด็ดดวงเนี่ยกดเลยติดตามด้วยเลยอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับผมโหรพันพยากรณ์ครับวันนี้จะมาไขดวงชะตาดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมหรือพ่อแม่พี่น้องที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันนั่นเองราหูย้ายเข้ากัมมะหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสิบสอง จ้า ราหูมาจากไหนราหูมาจากอริแถมเข้ากัมมะกัมมะแปลว่าการงานเข้าเรือนอะไรครับเข้าเรือนพุธราหูเข้าพุธคู่ศัตรูโทษโดยธรรมชาติเรียกว่าท่านกลางความชิบหายยังมีมุมดีอยู่ตรงที่พฤหัสในปีนี้ของท่านเดินปราศจากมลทินตลอดทั้งปีแถมหลังจากวันที่ สามสิบ ตุลาคม หกสองนะมึงพฤหัสนั้นเล็งเข้าพันธุอีกเดี๋ยวเดินเข้าพันธุมันเล็งลัคนานะยาวถึงสิ้นปีนะเป็นเกษตรที่เขาเรียกว่าเข้มแข็งยิ่งยังไม่พอนะครับเป็นปทุมเกณฑ์หรือดวงดอกบัวด้วยให้คุณประโยชน์อย่างยิ่งยวดตั้งใจฟังการงานมีการขยายตัวพัฒนาอย่างต่อเนื่องอันนี้เน้นเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือท่านที่ทำงานคนเดียวอันนี้เน้นตรงนี้นะฮะท่านที่มีอำนาจในการตัดสินใจก็ได้หรือทำงานบริษัทแต่ท่านเป็นคนที่มีอำนาจที่แบบเหมือนทำงานด้วยตัวเองเนี่ยนะฮะแต่ท่านที่ทำงานประจำหรือว่าทำงานร่วมกับผู้อื่นมันแบบไอ้แบบทำงานบริษัทเป็นหลักเนี่ยอาจต้องระมัดระวังในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะความน่ารำคาญของคน การถูกสลายป้ายสีการถูกแบบคนพูดจาไม่รู้เรื่องไม่ลงรอยหรือเฉพาะไอ้คำพูดที่มันลอยลอยวิววิววิวเหมือนแมงหวี่ น่ารำคาญมากข้อควรระวังแบบเน้นๆจี้ๆท่านที่ทำงานอย่าอามอย่าไปทำทำราหูมากครับคือราหูคือดาวเกี่ยวกับความมืดคือทำอะไรแล้วแต่อย่าปกปิดจำไว้เลยครับทำหายแล้วแต่ปั๊บเนี่ยเปิดเผยไปเลยอย่าหมกเม็ดอย่าลี้ลับอย่ามีมุมแบบมีมีมีพิรุษเนี่ยพระเสาร์เจ้าเรือนปุตตะยังลอยอยู่ที่พันธุเนี่ยงานหนักไม่ต้องคุยกันคือหนักเหี้ยๆตลอดทั้งปีอันนี้มึงปงไปเลยนะหรือว่าท่านที่มุ่งมั่นมานะพยายามอยู่แล้วปั๊บเนี่ยให้คุณประโยชน์ตรงเนี้ยดีขึ้นวิธีการแก้ไขต้องทำแบบตรงไปตรงมาเฉียบขาดแล้วก็บู๊มากๆถึงจะพอรอดพ้นไปได้พูดถึงงานปีนี้สำหรับท่านที่ทำงานส่วนตัวนะโอเคมันดูดีและทุกคนทำงานประจำเนี่ยโอ้โหฟังขนาดนี้ไอ้ที่มันไม่ชิบหายทั้งปีเลยเหรอวะอย่าไปคิดอย่างนั้นครับเพราะประเด็นคือเวลาเราดูดวงเราดูเพื่ออะไร เราดูเพื่อแม่นหรือเปล่าไม่ใช่เราดูเพื่อเอามาวางแผนน่ะถูกไหมหมายความว่าปีหกสองเนี่ยท่านทำงานส่วนตัวแม่ง work หมายความว่าท่านที่ทำงานประจำอยู่และท่านมีความคิดอยากทำงานส่วนตัวถึงเวลาแล้วนี่คิดอย่างนี้เด้ไม่ใช่คิดว่าโอ้ทำงานประจำตายหาแน่ๆชีวิตกูแม่เย็ดเลยเกิดตายดีกว่าไม่ใช่ท่านต้องเอาคู่เนี่ยมา adapt ใช้ต่อยอดกันไปทำงานคู่กันไปเลยเป็นโอกาสท่านที่ไม่อยากแบบเรียกว่าอะไรวะ ไม่อยากลาออกเนี้ยก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วใจท่านยังมีความวิตกอยู่มีความจิตตกอยู่เพราะโดนมันหนักฉะนั้นท่านเริ่มมองออกหรือว่าเริ่มลงมือเนี่ยสามารถทำได้ตลอดทั้งปีคือเราทำคู่กันไปทำงานประจำไปด้วยแล้วทำงานเสริมไปด้วยแล้วก็ทำไปเหอะนะนกน้อยหาไม้ดีทำรังและนกที่ดีเนี่ยเขาทำรังแต่พอตัวพอมีค่อยๆขยายรังอย่าใจร้อนทำคู่กันไปไม่มีปัญหาแต่ตลอดปีหกสองเนี่ยลีลาดาวของลัคนากันเนี่ยน่าสนใจมากเอางี้โดยสรุปปีหกสองน่ะถือว่าดีครับนะฟังไปฟังมาแยกไม่ออกทำไมไหนดีไหนไม่ดีนะดีครับหรือแต่ที่กูพูดขนาดเนี้ยท่านยังไม่มั่นใจว่ามันดีอีกท่านสามารถติดตามการดูดวงรายเดือนของผมโหรพันพยากรณ์ที่เด็ดโดนได้ตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับเนี่ยแล้วแต่ก็ขอให้ปีสองพันหกสิบสองนี้เป็นปีมหามงคลสำหรับท่านพี่น้องลัคนากันครับผม ฮะดูดวงอยู่ใช่ไหมอย่าดูต่อใช่ไหมกด subscribe ดิกดเลยนะดวงเด็ดเด็ดดวงดวงเด็ดเด็ดดวงเนี่ยกดเลยติดตามด้วยเลยอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
ของขลัง เปิดดวงรวย ธนบัตรขวัญถุงตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยเงินทองจากวัดห้วยมงคล บูชาไว้พกติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ได้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา ให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่มีโชคทุกท่านนะครับ สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า